สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการ 1 2 3 ออกกำลังกายกันเถอะอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพวกเราก็มีท่ายืดกล้ามเนื้อสะบักกล้ามเนื้อหน้าอกหรือว่าข้างลำตัวนะคะ ร่วมกับเป็นการขยับกระดูกสันหลังระดับอกนะคะ มาฝากเพื่อนๆลูกเพจทุกคนนะคะ ก็อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าท่าออกกำลังกายเป็นไงบ้าง ตามไปดูกันเลยค่ะ ท่าแรกนะคะ อันนี้เนาะเราจะเริ่มทำที่ข้างขวาก่อนนะคะ ให้นอนตะแคงงอเข่าทั้งสองข้างเข้ามานะคะ จากนั้นค่อยๆกางแขนออก ตามนี้นะคะ เวลากางสามารถหันศีรษะ ตามไปได้เลยนะคะ แล้วก็กลับมาเหมือนเดิม ขณะกางนะคะไม่ให้ขาทั้งสองข้างยกขึ้นนะคะ แล้วก็เวลากางไปห้ามเหวี่ยงห้ามกระชาก หรือปล่อยแขนตกเด็ดขาดนะคะ ท่านี้ให้ทำนะคะ 10 ครั้งเป็น 1 เซตนะคะ วันหนึ่งทำ 3-4 เซตนะคะ เป็นท่าที่ยืดสะบักนะคะ นอนตะแคงเหมือนกันค่ะ งอเข่าทั้งสองข้างขึ้นนะคะ จากนั้นให้ค่อยๆค่ะ เอื้อมมือ ไปข้างหน้าให้สุดนะคะ แล้วก็ ดึงมือกลับค่ะ ให้ขยับบริเวณสะบักหรือหัวไหล่ของเราให้ได้มากที่สุดนะคะ ไม่งอศอกนะ ไปกลับนับเป็น1นะคะ 10 ครั้งเป็น 1 เซตเหมือนกัน วันหนึ่งให้ทำ 3-4 เซตนะคะ เราจะรู้สึกตึงๆที่บริเวณสะบักได้นะคะ ท่าสุดท้ายนะคะ ก็เริ่มที่ตะแคงเหมือนกันเลย เราจะเปลี่ยนขานิดนึงค่ะ ให้ขาข้างบนงอขึ้นค่ะ ขาข้างล่างเหยียดออกตามนี้เลยนะคะ มือจะเปลี่ยนจากการกางตรงๆมาเป็นทะแยงนะคะ จากนั้นค่อยๆกางไปนะคะ จะรู้สึกตึงๆบริเวณหน้าอกนะคะท่านี้ เวลากางไปห้ามให้ขาลอยเด็ดขาดนะคะ ถ้าขาลอยแบบนี้เราจะต้อง กดขาไว้หรืออย่าไปให้ในระยะที่ขาไม่ลอยนะคะ 10 ครั้งเป็น 1 เซตเหมือนกันค่ะ วันหนึ่งทำ 3-4 เซตนะคะ นี่จะเป็นวิธีการจัดกระดูกโดยนักกายภาพบำบัดนะคะ บางท่านเราจะสามารถปลดออกเนาะ แต่บางท่านก็ไม่สามารถปลดออกนะคะ
โอเค หายใจเข้าลึกค่ะ หายใจออกยาว หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว ปล่อยหมด
เป็นยังไงกันบ้างคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะอย่าลืมกลับไปทำตามกันนะคะ
ค่ะ หรือท่านใดที่ทำแล้วอาการไม่ดีขึ้นนะคะ อยากจะปรึกษาเพิ่มเติมก็คือปรึกษานักกายภาพบำบัดใกล้บ้านได้นะคะ หรือว่าสนใจรักษาให้โทร 085-369-9977 ค่ะ หรือ add ไลน์มาที่ @บัณฑิตคลินิกกายภาพบำบัดนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ